สวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้เดี๋ยวมาลอง test เกม Free Fire บน Samsung Galaxy A51 ที่ผมซื้อมาในราคา 3,900 คือมันถูกมาก แต่ว่ามันก็ใช้งานได้นะ แต่ผมยังไม่เจอตำหนินะครับ แต่ว่ามันมีอาการเครื่องช้านิดหน่อย น่าจะเป็นเพราะว่าเจ้าของเครื่องเขาใช้งานมานานนะครับ แล้วก็แบตเตอรี่ลดไวอยู่ประมาณหนึ่ง รุ่นนี้จะมาพร้อมกับหน้าจอ 6.5 นิ้วนะครับ เป็นหน้าจอ Full HD แล้วก็เป็นหน้าจอ Super AMOLED RAM 6 ROM 128 GB นะครับ รุ่นที่ผมเอามา มันจะมีรุ่น RAM 8 อีกรุ่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็น CPU Exynos 9611 ครับ แบตเตอรี่ประมาณ 4,000 มิลลิแอมป์ คือหน้าจอเนี่ยสวยดีนะครับ หน้าจอใหญ่ หน้าจอสวยดี แล้วก็ดีไซน์รูปทรงเนี่ยก็ถือว่าสวย ส่วนเกม PUBG เนี่ยผมไปลอง test มาก่อนหน้าแล้วนะครับ มันก็เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ ราคาตอนนี้มือหนึ่งน่าจะอยู่ที่ประมาณ 6,000 กว่าบาทถึง 7-8,000 กว่าบาทนะครับ แล้วแต่ร้านตู้นะ ในศูนย์น่าจะไม่มีนะครับ ถ้าเป็นร้านตู้ออนไลน์พวก Shopee Lazada อย่างเงี้ยน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาลองเล่น Free Fire patch ใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้บันทึกวิดีโอหน้าจอได้ด้วยนะครับ ถึง 1080p เลยนะครับผม
Let's warm up. Let's warm up.
มาดูการตั้งค่าของเกม Free Fire นะครับผม patch ใหม่ล่าสุดนะครับ เปิดความไวก็ประมาณนี้ประมาณ 80 นะครับ ผมตั้งไว้ รุ่นนี้น่าจะตั้งพวก DPI ได้นะครับ แต่ผมไม่แน่ใจไม่ได้ลองนะครับว่ามันตั้ง DPI ได้หรือเปล่า การตั้งค่ากราฟิกเนี่ยปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ ผมราบรื่นมาตรฐานขั้นสูง เปิด Shadow เปิดคมชัด แล้วก็ Ocean นะครับ แล้วก็ปรับโหมด frame rate เปิดโหมด frame rate สูงได้นะครับ เรียกว่าปรับสุดได้ทุกอย่างนะครับ แต่ว่าหน้าจอเนี่ยมันจะมีขอบดำด้านข้างนะครับ เพราะว่าหน้าจอมันเป็นกล้องตรงกลางนะครับ เวลาเข้าเกมเนี่ยมันจะปิดให้เราอัตโนมัติเลย ผมก็ไปลองเล่นมาก่อนหน้าก็เล่นได้แบบลื่นๆเลยนะ แต่ว่าเล่นนานๆหน่อยมีกระตุกกับแหลกนิดนึงนะครับ นานๆทีกระตุก นี่ขนาดเป็นเครื่องมือสองอะทุกคน เครื่องมือสองราคา 3,900 อ่ะ แต่ผมก็ไม่รู้ว่ามันมีตำหนิอะไร แต่ว่าหน้าจอมันมีรอยขนแมวเยอะนิดหน่อย นะครับ กับรอยตัวเครื่องนิดหน่อย แล้วก็การใช้งานอย่างอื่นก็ปกติใส่ซิมได้นะครับ แล้วก็ที่ผม test เนี่ยเป็นเน็ต 10 เมกนะครับ เป็นเน็ต 10 เมกที่ผมซื้อมา เป็นเน็ตเติมรายเดือนนะครับ เดือนละ200 บาทนะครับผมก็เล่นเกมได้แบบลื่นๆนะครับ ขึ้นอยู่กับสัญญาณอินเทอร์เน็ตแต่ละคนด้วยนะครับ พวกเกม RoV Free Fire PUBG สำหรับเพื่อนๆน้องๆที่ต้องการหามือถือมาใช้งานทั่วไปดูหนังฟังเพลง หน้าจอสวยๆ หน้าจอ AMOLED นะครับ แล้วก็หน้าจอใหญ่ บอกเลยว่ารุ่นนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับ เล่นเกมได้ สเปคกลางๆ สเปคเบาๆ แล้วก็พวกเกม Genshin ก็เล่นได้นะครับ ส่วนเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่เดี๋ยวผมขึ้นไว้ให้นะครับ มันจะกินอยู่ที่ประมาณ 10% นะครับ ถ้าเล่น 3 ตานะ 3 ตานี่คือตาที่ 3 เนี่ยผมเล่นจนได้ที่ 1 อะไรแบบนี้นะครับ ก็คือเล่นจนจบเกมอ่ะ มันจะกินประมาณ 10% นะครับ แต่ถ้าเล่นไม่นานเนี่ย ประมาณ 1 ตาเล่นเกมไม่จบอาจจะกินประมาณ 5-6% ประมาณนี้นะครับ เวลากระโดดร่มก็ไม่ได้มีอาการกระตุกใดๆนะครับ การทัชสกรีนก็ยังลื่นนะครับ การทัชสกรีนแบบลื่นๆเลยทุกคน หน้าจอแบบใหญ่มาก หน้าจอสวยดี นะครับ ภาพก็สวยดี แต่ว่าผมเปิดไฟสตูดิโอไว้นะครับ มันอาจจะแสงหน้าจออาจจะดูซีดๆหน่อย แต่จริงๆจอสดอะสวยมาก เสียงลำโพงก็เสียงค่อนข้างดังดีนะครับผม ช่อง USB Type C แจ็ค 3.5 มิลก็มีให้ใช้งานนะครับ ก็เอามาแนะนำสำหรับเพื่อนๆน้องๆด้วยนะครับสำหรับคนที่ต้องการหามือถือมาใช้งานทั่วไปแบรนด์ Samsung เน้นใช้งานเน้นกล้องเน้นเล่นเกมก็ได้นะครับรุ่นนี้แล้วก็เรียนออนไลน์ได้สบายๆเลย ใครที่หาซื้ออยู่อาจจะเป็นมือสองนะครับราคา 4,900 หรือ 5,000 ผมว่ามันก็ยังน่าใช้อยู่นะครับหรือว่าถ้าได้มาในราคาเหมือนผมเนี่ย 3,900 บอกเลยคุ้มอยู่นะคุ้มอยู่นะครับเพราะว่ารุ่นนี้มันเป็นแรม6นะครับแรม6 ROM 128นะครับ ส่วน Android เนี่ยจะเป็น Android 11 นะครับ One UI 3.1 นะครับ เพราะผมไปลอง PUBG มาหลายรอบแล้วก็เล่นได้ลื่นๆเลยนะปรับสุดแต่ว่าถ้าปรับสุดนะเล่นนานๆหน่อย เล่นนานๆหน่อยเนี่ยจะมีกระตุกกับแหลกนิดหนึ่งประมาณนี้แล้วก็ Free Fire เนี่ยผมไปลอง test แล้วก็ปรับสุดมีกระตุกแหลก
Night is gonna come. The birds have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Let's go back to when trees were swung. Kids across the land. Savannah, I'm coming home. Savannah, never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take away. Savannah, I'm coming home. Savannah, never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take away.
Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah.
CPU Exynos 9611 นะครับ ก็เล่นถือว่าเล่นเกมได้ลื่นนะครับ แคสเกมส์บันทึกวิดีโอหน้าจอได้นะ เดี๋ยวผมขึ้นเปอร์เซ็นต์แบตเตอรี่ไว้ให้นะครับ ก่อนหน้ามันยังมีอยู่ประมาณ 82% นะครับ ประมาณ 70% กินไปก็ค่อนข้างเยอะอยู่เหมือนกันนะครับ เกือบ 10% ถ้าปรับสุดมันมีกระตุกอยู่แล้วนะครับ เพราะว่ามันกระตุกที่ Shadow มากกว่านะ ผมว่า แล้วก็ผมเปิด Ocean ด้วยนะครับ เปิดโหมด frame rate สูงอะไรประมาณนี้ แต่ก็เล่นได้ประมาณนี้เลย ผมเล่นประมาณ 3-4 ตาที่ผม test นะครับ แล้วก็ผมไปลองเล่นปกติของผมอยู่แล้ว ก็เล่นได้ลื่นอยู่ ถ้าปรับกลางๆเล่นได้แบบลื่นๆเลยมาตรฐานหมดเปิดโหมด frame rate สูงเล่นประมาณนี้นะครับ รุ่นนี้จริงๆแล้วผมว่ามันก็น่าใช้อยู่นะ แล้วก็ในส่วนของความร้อนเนี่ยก็ไม่ถึงกับร้อนเท่าไหร่นะครับ มันจะร้อนแค่ช่วงด้านบน ส่วนด้านล่างไม่ค่อยร้อนนะครับ ส่วนด้านล่างไม่ค่อยร้อนนะครับ แต่ว่าก็จับเล่นได้นะ ขนาด 6.5 นิ้วก็กำลังพอดีเลย การเล่นเกม การทัชสกรีนก็ลื่นๆดี หน่วงมีช้าบ้างนะครับ ตามรุ่น ตามขนาดของราคาของรุ่นหน้าจอ แต่ว่าการใช้งานอย่างอื่นเหมาะสำหรับคนที่อาจจะเป็น ก็รุ่นนี้น่าจะเหมาะสำหรับคนที่แบบไม่ค่อยเน้นเล่นเกม แต่ว่าก็เล่นเกมได้นะครับ เน้นใช้งานทั่วไป ดูหนังฟังเพลง ดูเน็ตฟง Netflix ถ่ายรูปนะครับ เล่นเกมด้วยประมาณนี้ก็เล่นได้นะครับผม